ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by ครับชอบผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับที่น้องๆร้องขอพี่ผมไม่มีของเก่าผมอยากเล่นจังเลยนะครับ เอาแต่ของใหม่มาจัดได้ไหมนะครับนะพี่ก็เอามาจัดรวมเป็น deck ให้แล้วครับ วันนี้จะเป็นการจัด deck Royal Paladin นะครับเป็นสาย G ล้วนเลยนะครับแล้วก็ต้องมี ที ดี นะ ต้องบอกก่อนว่าซื้อ บี ที เล่นไม่ได้ต้องมี ที ดี อย่างน้อย สอง กล่องนะครับถึงจะเล่นสายนี้ได้นะครับโอเคก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่ผิดไม่ถูกครับผมการจัด deck นี้ผมเคยเล่นในอดีตด้วยนะครับพี่เคยเล่นมาในอดีตตอนเป็นญี่ปุ่นด้วยนะครับนะก็ลองมาทุกทิศทุกทางแล้วครับนะยังไงก็มาดูกันดีกว่าไม่มีอะไรมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งบางใบไม่ได้ใส่ sleeve ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเหตุผลเรื่องการถ่ายทำเฉยๆนะครับเพิ่งออกมาด้วยแหละยังไม่ว่างใส่นะครับตัวเริ่มครับมีความสามารถคือ gen break หนึ่งนะครับเอา counter blast หนึ่งออกมาเข้าสู่ soul หาเกรดสองหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard นะครับตัวเริ่มที่ดีนั่นเองโอเคตามนี้ครับ trigger ครับก็จะใส่เป็น คินะครับนะดอนะครับดอในชุดมันอาจจะไม่ฟอยนะเดี๋ยวพี่พี่เกียรหาอันไม่ฟอยมาก็ใส่แบบนี้นะครับ stand heal นะครับขอใส่เป็นเสถียรแล้วกันนะครับส่วนตัวอยากเล่นให้มันเป็นเสถียรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนที่พี่เล่นของมันไม่ครบนะครับเลยเล่นค่อนข้างลำบากรอบนี้เล่นได้แล้วนะครับก็จะเป็นคิดอ stand heal นะอย่างละสี่เลยนะครับก็จะมีดอติด text ที่เข้า soul บวก สามพัน ให้หนึ่งตัวได้นะครับแล้วก็จะมี stand นะครับติด text เหมือนกันนะครับ gen break หนึ่งถ้าอยู่นี้ลงสู่ช่อง rear guard นะครับก็สามารถเอาพลังให้ unit อื่นสองตัวได้นะครับตัวละ สามพัน นะครับแล้วก็พอให้พลังเสร็จนะครับมันจะกลับเข้ากองเองนะครับก็เรียกว่าเอาไปวนของได้นะครับนา trigger ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับเหตุผลก็คือเล่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับจิตแจ่มใสนะครับนะเอาสนุกครับมีพลังพลังนะครับ โอเคพอมาที่เกรดหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวปลาถัง E ครับสามใบนะครับที่มีความสามารถคือ Active นะครับเขาในช่อง rear guard gen break หนึ่งครับ counter blast หนึ่งและอ่า retire ตัวเองนะครับบวกพลัง ห้าพัน ให้ unit ของเราตัวอื่นสองใบนะครับผมนะแล้วจะมีตัวช่วยตีต้นเกมอย่างตัวนี้ครับที่มีความสามารถคือเมื่อโจมตีใส่ vanguard นะครับจะบวก สองพัน นะครับเป็นตี เก้าพัน ได้นั่นเองนะครับนะต่อมาจะเป็น พี จี พี จี จี นั่นเอง พี จี หงาย dam นะครับแล้วก็ทิ้ง stride นะครับผมทั้งหมดทั้งน้องๆได้นับดูดีๆนะครับมันจะมีแค่สิบสามใบนะครับนะพี่ลดที่ไปใส่ให้เกรดสองครับเพราะ deck มันเล่นเกรดสองค่อนข้างเยอะนะครับเราเลยลดที่เกรดหนึ่งลงไปนั่นเองนะครับทั้งหมดก็ตามนี้นะครับ โอเคเก็บแป๊บ นะครับมาที่เกรดสองนะครับเกรดสองก็จะมีไวโอลินนะครับผมสองใบไว้ลงช่อง van ช่อง rear ก็ได้นะครับอันนี้มันไม่ติด gen break ไง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเรียกการ์ดเกรดสองที่ไม่ใช่ตัวมันนะครับ call ลงช่อง rear guard ได้นะครับนะโอเคต่อมาก็เป็นตัวตีสิบสองติด gen break หนึ่ง van ตีใส่ van นะครับนะ ก็สามใบครับ อันนี้ไว้ช่วยตีนะครับ ตีตอบโต้นะครับ ต่อมา Twin Sword ครับสามใบครับ อันนี้ก็ไว้เรียกพวกมาตีต่อเนื่องนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าแปดใบไปแล้วนะครับนะ โอเค ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวอ่าถ้าติด gen break หนึ่งนะครับ ถ้ามีการ์ดเกรดสองอยู่ในสาม สองใบหรือมากกว่าอย่างนี้จะบวกหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้รับเทคนะครับ เมื่อโจมตี hit vanguard สามารถ soul charge หนึ่งหงาย dam หนึ่งได้นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีตัวตีเพราะจะข้ามเส้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้เผื่อเรียกเฉยๆนะครับ เผื่อเหลือเผื่อเกินเผื่อเรียกนะครับนะ โอเค ทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับ มาที่เกรดสามครับนะเกรดสามก็จะมีอ่า ใจอ่าชื่ออะไรวะ เกสเปียนะครับนะที่มีสองความสามารถนะครับความสามารถบน active นะครับในช่อง vanguard อ่า gen break หนึ่ง counter blast สองนะครับ unit นี้จะบวก ห้าพัน ให้ unit อื่นได้สองตัวนะครับนะก็มีอีกเทคหนึ่งเป็น auto ครับเมื่อ unit ลงเข้าสู่ช่อง vanguard สามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งได้ แล้วก็หาการ์ดคือตัวมันเองนี่แหละใบอื่นในกองนะครับหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ได้นะก็คือถ้าเราต้องเป็นเกรดสามก่อนนะครับถ้าเป็นอันไมมันทำไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ปุ๊บสามารถทำได้นั่นเองครับเรียกพวกมาช่วยก่อนหนึ่งตัว ต่อมาสุดท้ายก็อันไมนะครับนะมีสองเทคเหมือนกันนะครับ gen break สองนะครับแถวหน้าของเราจะบวก ห้าพัน ตลอดเวลานะครับใน turn เรานะครับแล้วก็เมื่อถูก stride ทับนะครับ counter blast หนึ่งนะครับเลือก อา rear guard ของเราหนึ่งใบอา เลือก call การ์ดจากมือของเราไม่เกินสองใบครับลงช่อง rear guard แล้วก็เลือกสองใบสองใบไหนก็ได้บวก ห้าพัน นะครับนะตัวละ ห้าพัน สองตัวได้สองตัวเลย นะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเกรดสามเกรดสี่ครับ stride ของเรานะครับก็จะใส่เป็นกราเบตนะครับสองใบนะครับน้องบอกพี่พี่ใส่ตัวอะไรมาพี่ใส่กราเบตสองใบนะครับพี่ใส่ตัวนี้ครับ นะครับอันนี้มาจาก half deck นะครับนะที่แจกกันในงานหรือตามร้านต่างๆมากมายครับกาเบตนี่ตีลืมบอกไปกาเบตนี่ตีฮิตสามารถ call เกรดสองหรือเกรดสามหนึ่งใบลง rear guard ได้ อันนี้เมื่อ stride ลงมานะครับสามารถ call จากมือได้หนึ่งใบแล้วก็บวกให้ unit ไหนก็ได้ ห้าพัน คล้ายๆ skill ของอันไมแต่ได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับกับตัวนี้เลยเซนโบนะครับผมเป็นตัวปิดที่งามๆนะครับมีความสามารถคือ Active นะครับหงายตัวมันเองนะครับผมถ้ามีการ์ดใน G Zone หงายอยู่หนึ่งใบแล้วนะครับอ่ามันจะบวก สามพัน ตามจำนวน rear guard อ่า ในสนามให้กับ van เรานะครับและถ้ามี G Zone หงายอยู่แล้วหนึ่งใบมันจะบวกได้อีกหนึ่งคีด้วยนั่นเองก็เท่ากับว่ามันตีสองคีนะครับด้วยพลังเกือบครึ่งแสน เลยทีเดียวเชียวโอเคมาถึงวิธีเล่นครับต้องบอกก่อนว่ามันจะเล่นได้ตั้งแต่ประมาณเกรดสองขึ้นไปนิดๆหน่อยๆนะครับนะโอเค วิธีเล่นเราก็อาจจะ ride นะครับเป็นตัวนี้ โอเคอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดหรอกนะครับก็สมมุติเฉยๆนะแล้วก็ทีนี้ในขึ้นเป็นเกรดสองถ้าเกิดโชคดีนะครับเราก็รับ dam ไปแล้วขึ้นเป็นเกรดสองปุ๊บเราก็สามารถอ่า soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าเรียกตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เจ้าเนี่ยโผล่ออกมาได้นะครับ อย่างที่จะไปเรียกเอาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเทคไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เรียกมาก่อนนะครับ และถ้าเรามีตัวช่วยตีอย่างตัวนี้นะครับ เราก็ลงไปช่วงต้นเกมเลยก็ได้ มันจะโหมได้ จะเรียกได้ว่าเป็น clan หนึ่งแหละนะครับ ที่เป็นของไมล้วนแล้วมันโหมได้นะครับนะ โอเคก็อาจจะตี เก้าพัน van เพราะมันตี van บวก สองพัน อันนี้อาจจะตีข้างหรืออะไรก็ว่าไป อันนี้ หมื่นสามพัน ตี van หรือตีข้างอะไรก็ว่าไปนะครับผมถ้าได้ stand ก็สามารถ stand กลับขึ้นมาตีอีกอะไรก็ว่าไปนะครับนะโอเคนะก็จะ set board อยู่รูปทรงประมาณนี้นะครับ และถ้าเรามีโอกาสได้เริ่มก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสได้เริ่มก่อนอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถ ride เป็นตัวนี้ได้ก่อนนะครับ แล้ว counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเหมือนกัน อาจจะ call อย่างเงี้ยลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็สลับตำแหน่งไปเพื่อ boost มันก็ตีได้หมื่นแปดเหมือนกันนะครับนะโอเค ต้องบอกก่อนวิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำมันเปลือง dam นะครับนะเก็บ dam ไว้ใช้อันใหม่ดีกว่านะครับนะแต่ถ้าเริ่มหลังก็ถ้าถ้าขออภัยเอาใหม่อ่ะถ้าเอาตัวนี้กลับก่อน ถ้าเราเริ่มหลังอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถ stride ได้ก่อนเราก็ ride เป็นอันใหม่เลย ไม่ต้องไป ride ตัวนั้นนะครับเอาตัวนั้นไปทิ้งค่า cost stride เอานะครับนะโอเค พอเรา ride เป็นตัวนี้ปุ๊บนะครับ เราก็มาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับ แล้วก็ใช้ step กาเบตครับเอากาเบตลง counter blast หนึ่งนะครับอ่าสามารถ call ได้สองตัวนี้เทคฐานปุ๊บ call ได้สองตัวเราจะไป call อะไรดีล่ะนะครับ ก็เลือกนะครับ หรือถ้าไม่ call ก็จิ้มพลังลงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพี่พี่จะเลือก call ทิ้งไว้ก่อนนะครับนะ อย่างตัวนี้ปุ๊บอ่ะพี่ก็จะจิ้มไปที่ตัวนี้นะครับ อันนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตวางเคาน์เตอร์นิดนึงนะครับนะ อันนี้จะบวกไป ห้าพัน ก่อนนะครับผมนะ อันนี้เป็นเลขห้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันมีบวก สามพัน ห้าพัน เดี๋ยวงงกันอีกนะครับนะ อันนี้ก็จะบวกไปอีก ห้าพัน เพื่อกดมือเขานะครับนะและน้องๆอาจจะมี Twin Sword อยู่ในมือก็สามารถ call ได้ตอนนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้ตัวนี้เรียกได้นะครับวิธีวิธีการเล่นก็ตีเหมือนเดิมครับ หมื่นเจ็ดพัน vanguard นะครับผมมาตีไปอย่าเพิ่งอ่าอย่าเพิ่งใช้ตัวนี้นะครับนะโอเค แต่และก็อันนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน vanguard นะครับนะสามหมื่นหนึ่งพัน vanguard เสร็จปุ๊บก็เช็คเช็คครับเช็คถ้าน้องโชคดีเกิดได้ stand trigger นะครับ น้องก็จับตัวนี้ stand เลยนะครับ แล้วก็บวกพลังให้มันอีกสักห้าพันไปอ่าบวกพลังให้ตัวนี้อีกห้าพันไปเลยนะครับนะ ก็ถ้าได้ trig ก็จะโยนให้ตัวนี้หมดนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไมพี่จับตัวนี้ stand แล้วพี่จะออกมาขี่คอมันยังไง เพราะมันเรียกอ่าถ้าเกิดโจมตีฮิตจริงนะครับ มันกดดันขนาดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าได้ stand เนี่ยมันตีได้หมื่นเจ็ดแต่ถ้าน้องเรียกออกมา มันก็ตีได้แค่หมื่นสองให้เลือกเอาแล้วกัน แต่ถ้าเป็นพี่นะครับ พี่จะไม่ใช้เพราะว่ากาเบตนะครับ มันจะมี skill มันจะเขียนบอกว่าอ่าถ้าตี ค้นหาเกรดสองจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบแสดงว่าเราไม่ต้องหาก็ได้นะครับนะโอเคนะครับอาจจะเปิด deck ขึ้นมาดูเฉยเออไม่เอานะครับไม่ค้นละอะไรอย่างเงี้ยว่าไปสมมติอันนี้ได้ stand เนาะก็ เอามาวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับก็อันนี้ตีอีกทีครับเป็น หมื่นเจ็ดพัน นะครับและอันนี้อาจจะตีเป็น หมื่นหกพัน นะครับผมทีนี้เราใช้ skill ได้ละ counter blast หนึ่งนะครับผมนะ counter blast หนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็เรียกการ์ดเกรดสองที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับ call ลงช่อง rear guard นะครับเราอาจจะไปเรียกตัวนี้ออกมาก็ได้ขออนุญาตเก็บใบนี้ก่อนนะครับใต้ปุ๊บเรียกตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ก็บอกว่ามีเกรดสองสองใบจะบวก สองพัน ตัวนี้ตัวนี้ยืนอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับนะอันนี้ตีการ์ดไม่การ์ดว่าไปนะครับอันนี้ หมื่นหนึ่งพัน เป็น base หมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็จะบวกหนึ่งหมื่นเป็น สองหมื่นแปดพัน ได้ตีฮิตก็ได้ชาร์จหนึ่งหงาย dam หนึ่งด้วยนั่นเองนะครับนะก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงนะครับนะสำหรับ step ตัวนี้นะครับนะโอเคก็ จะเล่นประมาณนี้ครับนะแต่ทีนี้ปุ๊บนะครับถ้าเราลองสังเกตเฮ้ย มือมันใกล้หมดแล้วว่ะ มือมันไปเยอะแล้วโอเคแล้วก็ในช็อตเนี้ยพี่อยากแนะนำอย่างเดียวคือมันจะเมากาวมากและมันต้องมี dam ถึงประมาณ สามถึงสี่ dam เลยก็ว่าได้ซึ่ง จี จี เราทิ้งหงาย dam ได้นะครับนะโอเคก็ขอสมมุติว่าสนามไม่ถูกโจมตีแล้วกันอยู่เป็นสภาพนี้เลยนะครับแล้วใน turn ต่อไปเราก็สักไซส์เป็น เซนโบออกมานะครับเราก็ทำการ counter blast หนึ่งก่อนนะครับทีนี้มันจะบวก ห้าพัน ให้สองตัวนะครับ บวก ห้าพัน ให้ตัวไหนมั่งอย่าบวกให้ตัวที่เด็ดขาด นะครับเหตุผลอะไรเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสนามนะครับเดี๋ยวมันปลิวนะครับเราจะใช้เทคของมันเราจะบวกให้เป็นข้างนี้อ่าข้างนี้อย่างละข้างนะครับนะอันนี้เทคฐานนะครับแล้วก็ใช้ skill ของมันก่อนนะครับหงาย ตัวเองใน G Zone ถ้ามี G Zone หงายอยู่แล้วเมื่อกี้เราใช้กาเบตไปแล้วใช่ไหมเราก็เป็น ครั้งที่สองนะครับนะโอเคพอหงายเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้เราถ้าเราดูรูปเกมว่าเออ ใน turn นี้เขามีการ์ดอะไรบ้างเราจำการ์ดเขาได้ว่าบนมือมีอะไรบ้างแล้ว turn นี้เราต้องปิดเขาให้ได้นะครับต้องการพลังที่ค่อนข้างสูงพอหงายแล้วอ่ะมันก็จะบวกพลังไปแล้วใช่ไหมทีนี้สนามหายไม่เป็นไรก็ใช้ skill ครับ counter blast หนึ่ง retire มัน มันจะเลือก ห้าพัน ได้อีกสองตัวครับ นะง่ายๆอย่างนี้เลยก็ จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับหนึ่งตัวนะครับผม อ่าข้างละ หนึ่งตัวได้ห้าพัน ห้าพันนะครับถ้าเราเกิดมีอีกก็ call ลงไปอีกครับ แล้วก็กด skill อีกทีหนึ่ง retire นะครับเพราะว่าตัวจริงๆของไทยมันง่ายตรงที่ตัวหงาย dam มันค่อนข้างฟูนะครับนะก็เป็นอีก หนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับนะ โอเค ค่อนข้างแรงเลย นะครับอาจจะไป ยัดไว้อย่างนี้เลยก็ได้เนี่ยจะบวกข้างละหมื่นห้าแล้วถ้าเรามีอีกเราทำอีกก็ได้นะครับผมแต่อย่างที่บอกไปครับเรามี stand trigger ครับนะมันจะบวกได้อีก สามพัน ได้อีกนะครับนะเอามันลงช่อง rear guard ปุ๊บเราก็ชี้สองตัวบวกตัวละ สามพัน นะครับพี่แนะนำว่าให้ชี้เป็นเลนเดียวอย่างนี้ไปนะครับนะว่าบวกไป สามพัน อ่ะลงปุ๊บนะครับเอามันกลับเข้ากองนะครับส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 ับนะครับในบวก สามพัน ก็พี่ขออนุญาตวางเป็น หกพัน พี่ให้ข้างแถวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับง่ายดีมันจะได้แรงนะ แล้วก็ถ้ามีอีกก็สามารถ call ลงมาอีกได้ แล้วก็วางก็สับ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 ก็บวกไปอีกได้นะครับอ่ะสมมุติอีกครั้งหนึ่งการบวกอีกหกพันนะครับ อันนี้มันตีหมื่นหนึ่ง อันนี้มันตีหมื่นหนึ่งบวกไปหมื่นห้าแล้วนะครับหมื่นห้าแล้วก็เท่ากับมันตีสองหมื่นหกเอาอีกข้างนึงข้างนึงเอาแรง เออบวกไปอีกหกพันนะครับอ่าไม่ได้ อ่าอันนี้ต้องบวกไปอีกสามพันนะครับบวกสามพันก็ยังไม่เข้าเส้นไม่เอาของข้างนี้เอามันนะครับโอเคบวกไปอีกหกพันให้แถวนี้ตัวสามพัน สามพันแค่นั้นเองนะครับหรือจะไปอัดให้แวนก็ได้นะแล้วแต่ นะครับแล้วทีนี้เราจะลงเฮ้ย boost เออมันต้องการตัว boost นะครับนะไว้ได้ trig นะครับไว้เรียกโอเคตีไปเลยครับข้างนี้เบาๆครับ เริ่มต้นที่หมื่นหนึ่งครับนะเหมือนประมูลยังไงไม่รู้นะครับจบที่สองหมื่นหกนะครับตีไปคิดหงาย dam หนึ่งชาร์จหนึ่งครับนะโอเคอันนี้ตีเลยนะครับเมื่อกี้มันมีเต็มสนามอยู่แล้วนะครับนะมันจะบวกไปหมื่นห้า stride มาสองหมื่นหกตีไปทั้งหมดสี่หมื่นหกนะครับนะสี่หมื่นหกสอง cri นะครับนะได้สามไดได้อีกนะถ้าได้ stand ก็ stand เจ้านี้กลับมานะครับนะก็ง่ายๆเลยนะครับสมมติได้ stand stand เจ้านี้กลับมาก็จะบวกไปได้อีกถึง ห้าพัน นะครับแต่ว่าเราจะบวกตรงนี้จะบวกข้างหลังไว้นะครับเหตุผลเพราะว่าเราต้องการตัวมาตีอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับนะพอ stand อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเขายังไม่ตายอีกเฮ้ยยังกาดได้อยู่เอาไปอีกนะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับนะ สองหมื่นหกพัน นะครับยังไม่พอใจนะครับเราก็ตีข้างนี้เลยเริ่มต้นที่ หมื่นหกพัน นะครับโอ้โห หมื่นหกพัน นี่บวกไป หมื่นห้าพัน นี่ สามหมื่นหนึ่งพัน กันเลยนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บวกอีก หมื่นสองพัน นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วไปบวกไปอีก หมื่นสองพัน นี่ก็เท่ากับ สี่หมื่นสามพัน นะครับผมแล้วใช้ skill counter blast หนึ่งนะครับนะ counter blast หนึ่งก็ไปหาตัวมาตีเพิ่ม นะครับแล้วเป็นตัวเกรดสองนะครับผมไม่จะเรียกตัวนี้ออกมาก็ได้นะครับปึ้ง อ่ะ เรียกตัวนี้ออกมาก็ได้นะครับแล้วตัวนี้ก็ตายตายไปนะครับนะตีบังเข้ามาปุ๊บอ่ะข้างสุดท้ายนะครับนะก็อันนี้ได้สมมุติได้หนึ่งคลิกเนาะก็จะเป็น หมื่นเก้าพัน สองหมื่นสี่พัน ง่ายๆแค่นี้ครับนะสำหรับ Royal Paladin ไม่มีอะไรยากไปกว่านี้นะครับมันสามารถปั๊มพลังได้รุนแรงบอกพี่พี่เวอร์เปล่าปั๊มพลังมันปั๊มได้ครับแต่คืออันนี้คือพี่ทำให้มันเกิดขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉยๆนะครับว่าเออสถานการณ์อย่างเงี้ยเราควรทำยังไงนะครับแล้วก็ stride อ่ะจริงๆอ่ะ stride แรกอะครับถ้าอยากเล่นจริงๆก็ต้องนับ stride อ่าต้องนับ stand ว่ามีกี่ใบเวลาเรา stride มาเนี่ยว่า stand ตก drop หรือขึ้นมือมากี่ใบนะครับหรือมีอัตราออกเท่าไหร่ก็ให้เลือกเอาระหว่างกาเบตกับตัวเนี้ยนะครับถ้าตัวเนี้ยมันได้พลังกาเบตมันได้เรียกพวกนะครับถ้ากลัวว่า stand แล้วแป๊กก็เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับนะ โอเคก็ จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับ deck Royal Paladin นะครับใช้ลูกเต๋าโคตรเปลืองเลยนะครับผมนะก็เป็นสาย G ล้วนครับอันนี้คือของห้าม G อย่างเดียวไม่ได้มีของเก่าอะไรมาผสมเท่านั้นนะครับนะก็เป็นของ G ล้วนๆเลยอาจจะมีแค่ ซี พี ซี พี ก็ถือว่าเป็นของใหม่อยู่ดีครับนะ นะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe นะจ๊ะแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel จะมีคลิปดีๆอย่างนี้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าบุญเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ